เอาละครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Grow a Garden นะ ก็ ยอมรับผมว่าติดเกมนะ <laughs> ติดติดเกมนี้มากนะ ติด map นี้มากครับผม เพราะว่ามันมันเล่นชิลๆดีนะ ก็เดี๋ยวผมรีบเข้ามาเอาแอปเปิลนะผม แล้วก็เข้ามาเอาแคคตัสนะ โอเค แล้วก็มาเปิดคลิปเลยนะครับผมอาศัยจังหวะเปิดคลิปเลยนะ โอเค โอ้ย ผมเจอเด็กช่างในวันทุกคน เด็กช่างมาปลูกสวน โอ้ย เขาไม่มาตีกันแล้วฮะ เขามาปลูกสวนกับผมเด็กช่างเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผม อันนี้คือต้นกระบองเพชรนะ คือโคตรใหญ่อะทุกคน ทำไมมันใหญ่จังวะ ผมก็ไม่รู้นะผม โอ้โห คือปลูกแล้วก็ได้เลยนะ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วผม เอ่อ นี่นะ เนี่ยผม เป็นโกโก้ติดสถานะสี่อันนะผม สี่สถานะ โอเค นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู obby นะผม ผมต้องสร้าง obby เพื่อจะปีนขึ้นไปเก็บผลน่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ โดดเลย นี่ โอ้ย กระโดด แล้วกระโดด โดด เออ รู้แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ส่วนของผม รู้แล้ว มันเผลอไปกดอ่ะ นี่เก็บก่อนเลย นี่ โดด อืม ละ นี่ก็ต้นกระบองเพชรนะ อ่าฮะ ฮะ มีอะไร ฮะ จะให้เหรอ โอ้ ขอบคุณเวนอมมัสขีดหนึ่งสองเก้านะครับผม โอ้ย ชื่ออ่านยากกว่าเรียกว่าเวนอมแม่ง โอเค ฮะ แค่พึ่งก็ดีแล้วนะ โอเค โอเค ขอบคุณ ขอบคุณแล้วกันนะครับผมที่เอามาให้นะ อืม เฮ้ย หอยทาก จะให้เหรอ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ เย้ เอาล่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเซต สัตว์ดีกว่านะ เอาล่ะ เอ่อ เอาไก่ออก แล้วก็เอาหอยทากเข้าไป เอ่อ อีกตัวหนึ่งเอาผึ้ง แล้วก็กระต่าย ใต้ละไทย โอเค อืมฮึอันนี้ ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอ ย้ายที่โกโก้แป๊บหนึ่ง เอาล่ะเอ่อตรงนี้ละกันทุกคน มา นี่ แล้วก็ ไออันนี้ได้จากอีเวนต์ไอเนี่ยได้จากกล่องสุ่มของผึ้งอีเวนต์ผึ้ง bamboo แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลเอาไว้ตรงนี้ แอปเปิลมีสองเม็ดนี่ก็มาไว้เลยเนี่ยเอามาปลูกไว้ ปลูกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อ่าจบ แล้วก็ เฮ้ยฝนตกชาแซมโอ้ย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 ของจริงของจริงโอ้ย โอเคเดี๋ยวเอาแคคตัสเอาไว้ปลูกตามที่นะปลูกตามตรงนั้นแหละ อืมฮึอ่าเอามา โอเค แล้วก็อันนี้มังโก้มะม่วงเอาไว้ตรงนี้นะผม แล้วก็อันนี้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเอาละมานี่ครับผมเราจะมาสุ่มกันนะครับผมมา ได้ไล่โอ้ pink lily โอ โอเคโอเคก็เอามาไว้พวกเดียวกันเลยนะผมปะ เอาล่ะ โอเค เฮ้ยเออว่ะ ไม่ได้เจอกันนานสวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายนี่หว่า ก็มีช่อง YouTube ด้วยผมอย่าลืมไปติดตามนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอวางสปริงเกิลตรงนี้แล้วกันนะ โอเคแต่ก็เปิดไข่ด้วยแล้วกันนะ ได้ไก่ ไก่เอ้ย โอเคเดี๋ยวกล่องกล่องอันนี้กล่องไว้ตรงนี้ครับผมมันคือกล่องอะไรอะ Open time ไม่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  Skip open time no hell นะไม่ไม่ไม่ โอเค อ๋อ มันเป็นพวกไอ้นี่ของตกแต่งสวน โอเคมาซื้อเลย รีบรีบซื้อเลยรีบซื้อเลย โอเค Flower Seed Pack เหรอ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นการเอาไอ้พวกผลไม้ที่มันติดผึ้งนะ เป็นการเก็บพวกผลไม้ที่มันติดผึ้ง โอเค โอเค อ่าฮะ ซื้อเรียบร้อยอะ ได้อะไร ได้กระถางน้ำผึ้ง มันใช้ทำอะไรได้อะ อ๋อ ไม่ใช่เด็ก มันเป็นของตกแต่งนี่หว่า มันทำอะไรไม่ได้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน มา เอาล่ะ เอ่อ ฮะ หวัดดี อะไร เวนอม ตอกเวนอมเลย มีอะไรเวนอม ฮะ เดินมาทำไม What the hell โดดไปดิ เอ้าโดดโดดจริง เอ้าโดดจริง เอ้า อะไรวะ อะไรของเขา เอาล่ะ มามามา รีบเข้ามาเลย รีบเข้ามาเลย โอ้ย Ember Lily ขาย สวย ซื้อโกโก้มาด้วย เรียบร้อย คุ้มค่า easy โอเค Ember Lily กับโกโก้ โอเค เอ้า เบรอ ย้ายมาตรง ย้ายมาตรง เอ่อ ตรงนี้ อ่า โอเค โกโก้ก็ไว้ตรงนี้ โอเค เอาละมาฮะ เรียบร้อย โอเค มาเอา มาตั้งไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เปิดไข่ อันนั้นก็ไข่ผึ้งนะ ที่คราฟมา โอเค อืม สวัสดีไม่ได้เจอกันนาน อ้าว อ้าว ไอ จี จี ห้าหกนี่ว่า สวัสดีเดี๋ยวคุยกันแป๊บนึง โอเคปาปาปาขอบคุณนะครับ ที่ช่วยนะ โอเค เอาปะ ถือว่าคืนนะ โอเค ขอบคุณนะครับ เอาละมามามา โอเคอันนี้ขายครับผม สวย ซื้อเลย โอเค โอเคมา เรียบร้อยฮะได้อะไร อะไรอ่ะ อ๋อจะพรมพรมเช็ดเท้าแล้วก็อันนี้ไป เปิดมา อืม ผึ้งสีน้ำเงินทุกคน เดี๋ยวเอา เอาผึ้งล้วนเลยกันนะผมในส่วนเอาผึ้งล้วนเลยนะ นี่ เอาละมามามา เรียบร้อยครับผม ซื้อแล้วก็คราฟอันนี้ โอเค ปึ๊บ โอเค มา ติดมูลอืมดี เอาอันนี้ซื้ออีกแล้วอันนี้มาอีกแล้ว โอเค มา นี่ โอเคไป มามาได้ละได้ละมา อย่า โอเคไว้ตรงนี้เลยฮะ แล้วก็รอมันโต นี่ ช่วยช่วย เอาสปริงเกิลช่วย เอาละมาได้ละ เก็บ โอเค แล้วก็เอาไปครับ โอเคผมเราจะมา craft Sun Claw นะผมซึ่ง ก็โอเคฮะ ได้ของครบเรียบร้อย สวย ครับเลย โอเค มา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  เอาปลูกไว้ตรง นี้เลยโอเค อืม มา แล้วก็รอมันโต นี่นี่เพิ่มเพิ่มการเติบโตนิดหน่อย โอเคครับผมได้แล้ว นี่ Sun Claw นะครับผม Sun Claw นะ มามามาทุกคนมันก็จะอัปเดตเต็มทีแล้วนะครับผมสุดยอดไปเลยนะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสองทุ่มแล้วนะ ก่อนอัปเดตนะครับผมสองก่อนอัปเดตหนึ่งชั่วโมงนะ โอเค ก็ เฮ้ย Ember Lily ว้าว Ember Lily ขายไอ้น้องไหนดูซิ ซื้อเลย ล้อเล่นนะฉันกำลังทำมันอยู่ทำอะไรอ่ะ อืม โอเค ตอนนี้แบบ ถั่วในตัวผมเยอะมากทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเอเลี่ยน นี่ไงทุกคน อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมสภาพอากาศมันแปลกๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันมีเป็นเส้นๆอ๋อโอเคโอเค โอเคผมอันนี้คือจะเป็นดิสโก้นะนี่เป็นการเต้นนะครับผม แต่เพลงลิขสิทธิ์นะ <laughs> เอาเอามาใส่ในคลิปไม่ได้นะผมเพลงลิขสิทธิ์นะ โอเค ชาโก Russian no shy โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องลิขสิทธิ์ไม่ร้อง โอเค What can I stock ฮะ What can I stock เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ค้นหาดูเลย จะสต็อกอะไร เฮ้ยนี่นี่โกโก้โกโก้ขาย โอ้ย pepper seed ขาย ยังไงต่อ Shoot and to stock your stock เอ้ยเดี๋ยวนะมาแล้วนี่เรียบร้อยเรียบร้อยได้เลย โอเค เอาล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยจะสต็อก master sprinkler โอ้ยโอ้ยไปเลย มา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 เรียบร้อยแล้วมันเอาจริงไง สุดโหดและแอดมินเอาจริงครับแอดมินเอาจริง ขายจริงโอ้โหสุดโหดครับผม สุดโหด ขอบคุณครับแอดมิน โอเค Get ready ไปดูที่ร้านขายเมล็ดและเตรียมตัวได้เลย โอ้ น่าสนใจ ฮ่าฮ่า อืม โอเค let's ready Then this doesn't end a a door a door เออ อืม หมายความว่าไงนะ โอ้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  โอ้ย มันหลุมดำเลยอ่ะอ๋อ มันอยู่ในอวกาศเหรอ อ๋อนี่ไง เวลาก็โดดสูงขึ้นโอ้ สวย เนี่ยครับผมเหมือนจะติดสถานะเหมือนหลุมดำ อืม นี่ โอ้ยโอ้ยปลากลัวปลากลัวปลากลัวไม่ต้องปลากลัวแล้วโดดสองสามครั้งก็ถึงยอดแล้วเนี่ย นี่ ทำมาสวยมากเลยนะ นี่ สุดโหด อือฮึ โอ้ยโอ้ย กลับแล้วเหรอ อ๋อนะกลับแล้วโอเคโอเค อืมนี่ไงเนี่ยมันติดนี่ติดกาแล็กซี่เหรอ นี่ตอกเลย ตึงตึงตึง อือหือ ผมเห็น เห็น ตึง ไม่มีอะไรไม่อะไรไม่อะไร พี่ผมเห็นเออไม่มีอะไรเฮ้ย นี่ ไหนไหนอ่ะนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ sugar apple เรียบร้อย ซื้อเลย อืมไว้นี่แหละ โอเค เฮ้ย โอ้ย เย้ดีเจดีเจ This is just a humble winter event เฮ้ย อ้าวแอดมิน แอดมินลอย แอดมินลอย โกเมนอามาไน อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะ โอ้ยโอ้ยฟ้าผ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอดมินเซฟ้าผ่าโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้แม่งโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ติดสายฟ้ายกแผงเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดสายฟ้ายกแผงใช่ไหม ดูดิ โอ้โหเนี่ยยกแผง I do have one other really cool weather event I โอ้ run เลยวิ่งเลยวิ่งเลยไหนดูซิโอเค What the hell อืม อะไรอะ New ดี เจ I ดี เจ Zombie House ฮะ เฮ้ย แล้วทำไมผมได้ยินเสียงดนตรี เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมเสียงดนตรีมันคุ้นๆวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เย้ปาร์ตี้จบแล้ว ยี่ห้อโคตรสนุกอะทุกคน แล้วเพลงคือเป็นแบบเป็นเพลงยุคผมด้วยนะ โหเพลงโคตรเอาอะโอเค บาย สุดโหด โอ้ย ตรงนี้คือจุดอีเวนต์ใหม่เหรอ ว้าวหึพวกเขาของแอดมินอะไรเนี่ย Summer Stock now available ฮะ อ้าวเอา stock เอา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 เฮ้ย พี่ชายบิดเอา เอาแล้วใครจะมาขายมาเล่นให้ผมอ่ะเอาเบรอเอาแล้วเอาไงต่อเนี่ยทีนี้ อันนี้คือของเก่าทั้งหมดเลยเหรอ เฮ้ย อะไรอะ Give you what restock in the seed shop เฮ้ย อ๋อ นี่ โอ้ นี่คือเขาเอาของใหม่มาหมดเลยเหรอ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค โอเค สวย โอ้ อืม บานาน่านี่กล้วย อะโวคาโด แอปเปิลเขียว อืม โอเค ซื้อมาซื้อมา โอเค one more sugar apple เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรียบร้อย มาดิ เรียบร้อย ซื้อเลย ซื้อเลย เรียบร้อย อย่าซื้อเลยพี่ชาย โอเค ฮะ เออเออพี่ชาย เดี๋ยวนะ bro อ้าวอ้าวอ้าว what the hell อุ้ยหกสถานะโอ้โห โคตรเอา โกโก้ผม Oh my goodness disco what disco จะมาอีกเหรอดิสโก้อ่ะ อุ้ยเนี่ยมาแล้ว โอ้ยลิขสิทธิ์อีกเฮ้ยเออว่ะเพิ่งสังเกตพ่อค้านี่เอ้ยเอาก่อนเลยเรียบร้อย เอาก่อนเลย พ่อค้านี่เปลี่ยนหน้านะ โอเคฮะมา ไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ยอะโวคาโดวัต restock เฮ้ยนี่นี่อะโวคาโด นี่ โอเค เฮ้ย สับปะรด restock นี่ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ขาย แล้วเพิ่งเห็นอันนี้ของใหม่เหรอทุกคนโอ้ เอาล่ะอันนี้คือน่าจะเป็นสถานะใหม่นะผมเป็นสถานะ สถานะลมเหรอ windy พายุ อืมโอเค เอาละครับผมก็จบแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้นะก็ เกมนี้สนุกมากเลยอะติดนะครับผมโอ้โห ก็เป็นไม่กี่เกมหรอกมั้งที่ทำให้ผมติดขนาดนี้นะก็ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย